นอกจากเขาตัวนี้ความหมายว่าคนบุคคลที่สามขึ้นเขาภูเขา กัวสัตว์วัวเขาก็จะมีเขาด้วยค่ะก็ตัวนี้ปวดหัวจริงๆ
大家好ใบไม้นะคะใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ วันนี้ใบไม้ไปโรงเรียนค่ะ
ใบไม้อยู่เมืองไทย 3 ปีแล้วค่ะ และเรียนภาษาไทยที่เมืองไทยก็ 3 ปีแล้วค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ ครั้งแรกที่ใบไม้มาเมืองไทย เรียนภาษาไทย รู้สึกเป็นไงบ้างค่ะ และได้เจอปัญหาอะไรกับภาษาไทยด้วยค่ะ
หลังจากช่วงโควิดใบไม้ก็ไม่ค่อยไปโรงเรียนแล้วค่ะ ส่วนมากก็จะอยู่บ้านหรือว่าอ่านหนังสือด้วยตัวเองค่ะ ที่ภาษาไทยของโรงเรียนใบไม้ก็เรียนหมดแล้วค่ะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสใบไม้ก็จะไปซื้อหนังสือมาอ่านเองค่ะ แต่บางทีก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็จะมาโรงเรียนด้วยค่ะ
โรงเรียนที่ใบไม้เรียนเป็นโรงเรียนสอนภาษาค่ะ ช่วงที่ใบไม้อยากเรียนภาษาก็เคยคิดว่าจะไปมหาวิทยาลัย แต่ใบไม้รู้สึกว่าในมหาวิทยาลัยที่เรียนเป็นภาษาไทยโดยเฉพาะกับโรงเรียนที่สอนภาษาก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ ตอนแรกใบไม้ภาษาไทยก็ไม่ค่อยดีก็เลยเลือกมาโรงเรียนสอนภาษาไทยค่ะ มาเรียนแล้วก็รู้สึกสนุกมากเลย ถ้าเป็นนักเรียนที่ใหม่ๆเข้ามาเขาก็จะให้ทดสอบภาษาไทยของเรา ว่าเราอ่านเป็นไหมดูภาษาไทยเป็นไหมถ้าเราดูไม่เป็นเราอาจจะไปคลาสที่เป็นพื้นฐานค่ะ ใบไม้ยังจำได้ตอนแรกที่ใบไม้มาโรงเรียนเขาก็ให้ใบไม้อ่านภาษาไทยที่เป็นหนังสือเขามีหนังสืออันหนึ่งแล้วก็ให้เราอ่านว่าอันนี้เราอ่านเป็นไหมจำได้ว่าตอนนั้นอาจจะมีคำศัพท์อันหนึ่งใบไม้ยังไม่ลืมเลยนะ3 ปีที่แล้วเป็นคำศัพท์เรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า คำศัพท์นี้ตอนนั้นน่ะใบไม้ไม่รู้ว่าความหมายนี้คืออะไรเลยใบไม้ก็งงว่าเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าคืออะไรไม่เคยเจอใบไม้รู้โทรทัศน์รู้พัดลมรู้แอร์รู้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชื่อต่างๆแต่ไม่รู้ว่าของพวกนี้ชื่อว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะคลาสแรกที่ใบไม้เข้าก็คือเป็นที่แบบอ่านภาษาไทยค่ะคุณครูเขาก็จะให้เป็นแบบกระดาษให้เราแล้วก็เราก็อ่านสนุกมากเลยที่เราเรียนเป็นที่เราเรียนตามอะไรเรียกอะไรนะตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจคุณครูก็จะเอาอันนั้นมาให้เราอ่านค่ะแล้วก็เราก็ได้รู้จักวัฒนธรรมไทยแล้วก็ตอนนี้เป็นไงบ้างข่าวตอนนี้มีอะไรฮิตบ้างเราก็จะเข้าใจค่ะและตอนแรกใบไม้มาโรงเรียนเรียนภาษาไทยใบไม้จะมีปัญหาที่ภาษาอังกฤษค่ะและเวลาคุณครูเขาสอนภาษาไทยเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษ มาอธิบายภาษาไทยค่ะในตอนระดับต้นๆค่ะก็เลยทำให้ใบไม้มีความสามารถยังไงนะคะใบไม้ก็จะเปิด Google ออกมาแล้วก็ มาหาว่าตอนนี้คุณครูเขาพูดถึงอันนี้คือความหมายอะไรแล้วก็จากอังกฤษเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาจีนเสร็จจากภาษาจีนไปเป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็ตอนที่เรียนใบไม้ก็ชุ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  ดูแล้วก็กดรัวๆเลยเป็นแบบนี้ทำให้มีแบบ รีบๆอ่ะตอนเรียนใบไม้ก็เร็วๆอันนี้คืออะไรแล้วก็หาทันทีเลยตอนที่ในเรียนภาษาไทยคุณครูเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษใบไม้รู้สึกว่าก็มีข้อดีด้วยข้อดีก็คือเราได้เรียนภาษาไทยแล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยบางทีคุณครูเขาบอกภาษาไทยอันนี้คือชื่ออันนี้แล้วข้างล่างอธิบายด้วยภาษาอังกฤษใบไม้ก็เข้าใจอ๋อภาษาอังกฤษนี่เรียกว่าอันนี้บางทีคำศัพท์ยากจริงๆนะเป็นแบบที่เวลาเราเรียนระดับสูงนิดหน่อยแล้วค่ะก็จะมีแบบคำศัพท์เป็นใช้ในแบบทางการหน่อยเพราะว่าภาษาไทยมีบางคำเขาได้มีหลายความหมายเวลาเราใช้จะไม่เหมือนกันค่ะ เขานอกจากเขาตัวนี้เป็นความหมายว่าคนบุคคลที่สามนอกจากนี้ยังมีความหมายว่าขึ้นเขาภูเขาแล้วก็มีสัตว์วัวเขาก็จะมีเขาด้วยค่ะจะเป็นอีกความหมายหลายๆความหมายเลยแล้วก็ อันนี้ปวดหัวจริงๆ
ตอนนี้ใบไม้จะไปกินข้าวค่ะ ไปเทอร์มินอลกินข้าวค่ะ ในชั้น50เอ้ยไม่ใช่ ในชั้นที่5จะมี food court ค่ะ ที่นั่นเป็นเวลาไปโรงเรียนเราก็จะไปกินประจำนะคะ แล้วก็มีร้านหนึ่งที่อร่อยมากเลยที่ใบไม้ชอบไปกินประจำค่ะ
ข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องค่ะ ค่ะ เอาไข่ลูกเขยกับแกงฟักจ้ะ
เอาอันนี้ค่ะ เต้าหู้กับอันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็เอาปลาทูด้วยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เอ้ยอันนี้เหรอคะ ขออีกจานหนึ่ง อาหารเที่ยงของวันนี้มีปลาทู มีข้าวกล้อง แล้วก็มีผัก เต้าหู้ด้วยค่ะ แบบนี้ ส่วนมากใบไม้ก็จะกินเยอะหน่อย บางทีที่เทอร์มินอลเขาก็มีจัดงานกัน ก็เลยใบไม้ชอบมาที่นี่ด้วย เพราะว่า ก็ประมาณ1 เดือน2 เดือนก็จะเปลี่ยนงานทีหนึ่งค่ะ ก็ได้เจอของใหม่ๆ อย่างเช่นวันนี้เขาก็จัดงานด้วยเป็นเหมือนอาหารไทยค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารไทยมีอะไรบ้าง แล้วก็ลองกินอะไรใหม่ๆค่ะ หลังคานั้นตลกมากเลย เป็นเครื่องต้มยำของไทยค่ะ โอ้ น่ารักมากเลย ตรงนี้ก็มีอีกด้วยค่ะ หลังคาข้างบน โอ้ เครื่องปรุงของอันนั้นเรียกอะไรนะอันนั้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มี ปลาทูด้วย ว้าวปลาทู แล้วก็มีคอกของคอก แล้วก็มี มีด แล้วก็มีช่างด้วย ว้าว ว้าว ไม่รู้เขาคิดยังไง ความคิดสร้างสรรค์มากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงแล้วก็ อันนั้นชื่ออะไรนะโค้ก ตอนนี้ใบไม้กินข้าวกินอิ่มแล้วค่ะ เราจะไปเรียนหนังสือค่ะ
มาถึงข้อ2ไม่ dot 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 จริงๆเหรอ อ่ะคุณเซิร์ชอ่านได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ dot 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 จริงๆเหรอ In a moment ก็ได้หรือ wait for a moment ก็ได้
ตอนนี้ใบไม้อยู่สัญญาณมิตรทาวน์ค่ะ มาหาที่นั่งแล้วก็มาทำคลิปค่ะ ตอนนี้ใบไม้อยู่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ ใบไม้ชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยค่ะ ตอนกลางคืนน่ะ ข้างนอกก็จะสวยๆค่ะ วันนี้ใบไม้ได้ไปโรงเรียนเจอกับเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งความคิดเห็นที่ใบไม้เรียนภาษาไทยที่โรงเรียนค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากเลย แล้วก็วันนี้ดีใจเจอเพื่อนๆ แล้วก็เรียนภาษาไทยกับเพื่อนๆ แล้วก็กับคุณครูด้วยค่ะ วันนี้เราเรียนภาษาไทยที่แต่งประโยคค่ะ แล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีเพื่อนๆของเยนไม่ใช่เยอรมันนะวันนี้ออสเตรเลียไม่ใช่ ชื่ออะไรประเทศ วันนี้มีเพื่อนๆคนสวิตเซอร์แลนด์ มีเพื่อนๆคนเกาหลี แล้วก็มีเพื่อนๆคนไต้หวันค่ะ แล้วก็เราก็แบ่งความคิดเห็นที่ว่าเวลาเราอยู่เมืองไทยเราชอบไปกินร้านอาหารที่ไหนค่ะ เพื่อนๆสวิตเซอร์แลนด์เขาก็บอกว่าเขาชอบไปกินร้านอาหารไทยค่ะ เพื่อนๆเกาหลีเขาก็บอกว่าเขาชอบไปกินร้านอาหารเกาหลีค่ะ แล้วก็ใบไม้ชอบไปกินร้านหมาล่าค่ะ โอเคค่ะ คลิปของวันนี้ก็ถึงตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจช่องของใบไม้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามของช่องใบไม้นะคะ แล้วเราเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ再见。